บทที่สิบสอง บทที่สิบสอง สัมพันธภาพทางเพศ สัมพันธภาพทางเพศ เสน่ห์ดึงดูดและสร้างสรรค์ เสน่ห์ดึงดูดและสร้างสรรค์ขั้นตอนที่ สิบสู่ความร่ำรวย บทวิจารณ์สิ่ง สิ่งซึ่งเป็นแรงจูงใจสำหรับมนุษยชาติก็คือการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และ โต้เถียงกันในเรื่องของปรัชญา ส่วนสิ่งที่สร้างแรงจูงใจพื้นฐานให้มนุษย์ก็คือความต้องการอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่ม รวมไปถึงความปลอดภัยนอกเหนือจากความต้องการพื้นฐานของชีวิตแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆที่สร้าง แรงจูงใจให้มนุษย์ ปัจจัยเหล่านี้มีคำจำกัดความและมีลำดับความสำคัญทฤษฎี ลำดับความต้องการของมนุษย์ โดยนักจิตวิทยาอับราฮัม มาสโลว์ได้ได้จำแนกความต้องการของมนุษย์ออกเป็นแปดระดับเริ่มต้นจากความต้องการพื้นฐาน ทางร่างกายและความปลอดภัย <coughs> ลำดับต่อไปเป็นความต้องการ การเป็นเจ้าของความรัก ความต้องการได้รับนับถือยกย่อง สุนทรีภาพ สุนทรียภาพ และความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง จริง นักจิตวิทยาและนักสังคมวิทยาคนคนอื่นๆอาจ ให้คำจำกัดความและจัดกลุ่มแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันคือลำดับ ขั้นและแรงจูงใจที่ สำคัญหลังจาก ความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมักจะเป็นกามารมณ์และความรัก นโปเลียนฮิลได้จัดลำดับขั้นตอนสิ่งซึ่งเขาเรียกว่าตัวกระตุ้นจิตใจฮิลมีความเห็นตรงกับมาสโลว์และนักจิตวิทยาคนอื่นในการจัด กามารมณ์และความรักให้เป็นปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตแต่เป็นแรงขับซึ่งทรงพลังที่สุดของมนุษย์เขาไม่ได้คิดว่ากามารมณ์และความรักเป็นตัวฉุดรั้งมนุษย์ แต่ฮิลสนใจทฤษฎีที่ว่าถ้ากามารมณ์และความรักเป็นแรงผลักดันให้มนุษย์ทำสิ่งต่างๆมันก็จะ มันก็น่าจะมีความสัมพันธ์กับผลลัพธ์ ผลสัมฤทธิ์และความสำเร็จของมนุษย์ด้วยถ้าความสัมพันธ์นี้มีอยู่จริงเราจะสามารถใช้แรงจูงใจนี้เพื่อผลักดันตัวเองได้หรือไม่ในหนังสือฉบับดั้งเดิมฮิลใช้คำว่ากามารมณ์และพลังแห่ง เพศในการวิเคราะห์แรงจูงใจเหล่านี้จะมีความสัมพันธ์กับทัศนคติและ บุคลิกภาพของคนเหล่านั้นกามารมณ์ในบริบทนี้ไม่ได้มีความหมายถึงเรื่องความต้องการทางเพศอย่างไรเราเข้าใจกันในทุก วันนี้ปัจจุบันเราเปลี่ยนไปใช้คำว่าสัมพันธภาพทางเพศความหลงใหลหรือเสน่ห์ดึงดูด ในบทนี้ผู้เขียนจึงได้เปลี่ยนแปลงถ้อยคำที่ใช้ตามความเหมาะสมในปัจจุบัน